สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เราจะพูดเร็วหน่อยนะคะ ฟังให้ทันนะคะ วันนี้เรามาตลาดเราเตรียมเงินไปหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เราจะได้อะไรกลับไปบ้าน เรามาดูกัน โอ้ผู้บ่าวสปาหล่อมากเลยพ่อค้าแม่ค้าไม่ค่อยเยอะนะคะ วันนี้ไม่ใช่วันตลาดนัด เราไปเจอสุกี้ไว้ทำเองถุงละสี่สิบห้า บาท มีหมูมีหมึกมีกุ้งด้วย สี่สิบห้า บาท แต่ถ้าหมูอย่างเดียวก็ สี่สิบ บาทนะคะ เราเอาไปถุงหนึ่งเอาไปไว้ทำกินที่ทำงานพรุ่งนี้ หมดไปแล้ว สี่สิบห้า บาทจ้ะเหลือ เจ็ดสิบห้า บาทอ่าเราก็ซ่อมซ้ายซ่อมขวาซ่อมซ้ายซ่อมขวา เราก็ดูนะว่าเราจะเอาอะไรไปทำกิน โอ้เราไปสะดุดตาขาวๆอวบๆโอ้หน่อไม้หวานต้มแล้วด้วย ถุงละ สามสิบ บาทเราเอาไปสองถุงนะคะ หกสิบ บาทเหลือเงิน สิบห้า บาทโอ้ยได้น้ำเต้าหู้ไป สามถุงหมดพอดีเงินนะกลับบ้านมามาแกะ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 เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาหั่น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 บางก็แซ่บหลาย หั่นหนาก็แซ่บคือเก่า หั่นแบบไหนก็แซ่บคือกัน นี่แหละ ผัดหน่อไม้ในแบบฉบับของป้อมใจเยิบๆนะคะเฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้วเฝ้าทำนะคะ นี่ เราอุตส่าห์เร่งความเร็วแล้วเราก็พูดให้เร็วตามนะคะ แต่ว่ายังหั่นไม่เสร็จเถี่ยอ่าจะเสร็จแล้วก็ได้ นี่เราก็เตรียมเทน้ำมันลงไปนะทุกคน แล้วก็เอากระเทียม กระเทียมเสร็จโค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 เรโคเรโคเรโคเรให้หอมนิดนึง แล้วก็ใส่ตอกไข่ลงไปทีแรกก็จะใส่สี่หน่วยนะ แต่ว่ามันเต็มกระทะได้สามหน่วยพอแล้วเราก็โคเลโคเลใส่หน่อไม้ลงไป ผัดลงไปแล้วก็ใส่เครื่องปรุง เครื่องปรุงของเราก็จะมีรสดี ผงนัวกะเอานะคะ น้ำหนักมือใครน้ำหนักมือมัน อันนี้น้ำมันหอย น้ำตาล โคเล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 ให้เท่ากันอ้ายไข่ติดกระทะแล้วบัดเนี้ย โคเลโคเลอุ้ยหอมไหมล่ะ เป็นตาแซ่บแทละโอ้ยโคโล